สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม <coughs> อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ฟุตบอลวันนี้นะครับมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีหลายคู่ให้เลือกเชียร์กันมากมายเลยนะครับ วันนี้ สองคู่นะครับที่จัดมามีคู่เอกด้วยนะในค่ำคืนนี้ก็คือศึกแดงเดือดนะครับ อ่ะพูดถึงก็ไปวิเคราะห์กันเลยละกันนะครับ ก็วันนี้นะครับลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับก็จะ อ่าละลังคังกันนัดแรกนะยกแรกนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ จะเตะกันที่แอนฟิลด์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมใหญ่นะครับ เป็นการพบกันของสองทีมชั้นนำแต่ว่าชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า อ่าปัจจัยต่างๆ ค่อนข้างจะสวนทางกันนะ อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานดีมากๆนะครับ ถ้าไปนับเกมล่าสุดในยุโรปที่แพ้กับทีมจากเบลเยียมไปเนี่ยก็จริงๆเกมนั้นเป็นการใช้ผู้เล่นตัวสำรองเป็นหลักนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแต่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะไม่นับละกันนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากภาพรวมผลงานดีนะครับ ชนะมา สี่ เกมติด แล้วก็สิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยคือเรื่องเกมรุกที่จัดจ้านมากๆนะครับยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งสวนทางกับแมนยูไนเต็ดนะครับที่ ยิงประตูไม่ได้ สาม จาก สี่ นัดหลังสุดนะครับ ก็แพ้ไป สาม ด้วยนะครับ แพ้นิวคาสเซิลแพ้บอร์นมัธคาบ้าน อันนี้ถือว่าหนักสุดเลย แล้วก็เกมล่าสุดในแชมเปี้ยนส์ลีก แพ้บาเยิร์นคาบ้านอีก ก็ตกรอบเป็นอันดับบนของกลุ่ม ก็ โดนวิจารณ์มากมายนะครับในเรื่องของผลงานของเอริกเทนฮากนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมอันตรายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ผลการแข่งขันไม่เป็นใจขึ้นมาเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนตั้งคำถามเรื่องของอนาคตได้เหมือนกันสำหรับเทนฮากนะครับ วันนี้ความพร้อมแมนยูนอกจากผลงานที่ไม่ดีแล้วเนี่ย ความพร้อมก็น่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กำลังผลงานดีนะครับ ไม่มีลุคชอที่บาดเจ็บนะครับ ส่วนบรูโน่เฟร์นันเดส ติดโทษแบนนะครับ ก็ถือว่าเสียหายนะ เพราะเป็นตัวสำคัญในการสร้างสรรค์โอกาสในเรื่องของการเดินเกมรุกนะครับ ก็วันนี้คิดว่ายิ่งชั่วโมงเนี้ยแนวรุกของแมนยูนะครับ ทั้งการนาโช ฮอยลุน แรดฟอร์ด ฟอร์มตกสุดๆเลยนะ ยิงใครก็ไม่ค่อยได้ ขาดบรูโน่ไปอีกก็คิดว่าความน่ากลัวน่าจะขาดไปเยอะเหมือนกันนะครับ กับการลิเวอร์พูลนะครับ มีทั้งดีอาร์ส นูนเยส ซาร่า แดนกลางก็แข็งแกร่งกว่านะ กับการมีสบอสไล มีเอนโด มีกาเฟนแบก กองหลัง มีตัวที่ อ่า เป็นตัวยืนพื้นก็คือฟันไดนะครับ มีโคนาเต้ มีเทนนะครับ ประตูก็เป็นโอนอาร์ ประตูก็เป็นอาริซอนเบเกอร์ที่ อ่า ค่อนข้างจะฟอร์มดีกว่าโอนาน่าชัดเจนเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยโอเคแหละราคาเปิดมาอาจจะดูเวอร์นะครับ ให้แมนยูต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อ่ะ ขอไปให้ลิเวอร์พูลต่อที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็คือไฟต์บังคับคือต้องชนะอย่างต่ำสองประตูขึ้นไป แต่ผมคิดว่าพักหลังเนี่ย การเจอกันที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลกดยับเลยนะครับสองเกมหลังกดไป สิบเอ็ด ลูก เกมที่แล้ว เจ็ดศูนย์ ปีก่อนนู้น สี่ศูนย์ นะครับเพราะว่าเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นหนังม้วนเดิมได้นะครับด้วยสภาพต่างๆที่ ห่างชั้นกันชัดเจนมากๆนะครับวันนี้ดูแล้วถึงราคาจะแพงแต่อย่างน่าเชียร์ที่ลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่เกม ระหว่าง อ่าเลเวอร์คูเซ่นเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ สองทีมนี้ก็เป็นสองทีมดังเหมือนกันนะของบุนเดสลีกาแต่ผลงานสวนทางกันจริงๆนะครับเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้ไร้เทียมทานจริงๆนะเพราะว่ายังไม่แพ้ใครตลอดยี่สิบสามเกม ยิงไปเจ็ดสิบกว่าลูกนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงก็ สมควรเพราะเล่นดีจริงๆเล่นดีมากๆนะครับทั้งตำแหน่งกองหลังกองกลางกองหน้าคือเล่นดีหมด ระบบทีมดีมากๆนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอาจจะเป็นทีมดังเหมือนกันแต่ว่าผลงานตอนนี้ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับ ชนะเกมเดียวจาก เจ็ดนัดและแพ้ไปถึงห้าเกม ฟอร์มแย่มากนะครับเกมรับไม่ดีรุกก็ไม่ดีด้วยนะครับวันนี้การ ไปเยือนเลเวอร์ที่สภาพทีมดีฟอร์มดีเล่นในบ้านแล้วก็กำลังโหดสุดๆเลยผมคิดว่าโอกาสรอดเนี่ย น่าจะมีน้อยจริงเพราะเลเวอร์ชั่วโมงเนี่ยยิงใครก็ได้เกินค่าเฉลี่ยสามประตูทุกนัดเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ราคาเปิดมาให้เลเวอร์คูเซ่นต่อ หนึ่งจุดห้า ก็ยังน่าเชียร์ที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ที่ให้เลือกเชียร์นะครับก็จะมีสองทีมต่อเลยแล้วก็เป็นสองทีมที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับก็จะเป็นลิเวอร์พูลแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมนะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ